รีบด่วนธนาคารออมสินเปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อต้อนรับเปิดเทอมอีกครั้งหนึ่งแล้ว สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่านรวมไปถึงประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อต้อนรับเปิดเทอมของธนาคารออมสินกันสักหน่อยนะครับ ตั้งแต่ธนาคารออมสินนะครับเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนขอสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับปรากฏว่ามีผู้สนใจลงทะเบียนขอสินเชื่อเป็นจำนวนมากนะครับธนาคารจึงปิดสมัครชั่วคราวนะครับล่าสุดก็คือวันนี้นะครับวันที่สิบสี่พฤษภาคมหกแปดธนาคารออมสินนะครับได้เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนได้แล้วนะครับสำหรับเงื่อนไขก็ไม่มีอะไรมากนะครับหนึ่ง เป็นผู้ปกครองของเด็กนักเรียนและมีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี สอง มีบัญชีธนาคารออมสินและเปิดใช้งานแอป mymo สาม ไม่เป็นพนักงานออมสินนะครับดอกเบี้ยหมื่นละหกสิบบาทต่อเดือนนะครับผ่อนชำระสูงสุดสิบสองเดือนนะครับไม่ต้องมีหลักประกันนะครับพูดง่ายๆว่าไม่ต้องส่งเอกสาร แค่เรามีบัญชีธนาคารออมสินและเปิดใช้งานแอป mymo เราก็สามารถขอสินเชื่อได้นะครับ หลายคนสงสัยว่า ต้องไปทำสัญญาที่ธนาคารหรือไม่ ก็ตอบได้เลยนะครับว่าเราไม่ต้องไปทำสัญญาที่ธนาคารนะครับ เพียงเรากู้ผ่านแอป mymo แล้วก็รอธนาคารพิจารณานะครับภายในประมาณสามวันนะครับเมื่อเราได้รับการอนุมัตินะครับเราก็สามารถทำสัญญาผ่านแอป mymo ได้เลยนะครับโดยที่ว่าไม่ต้องไปธนาคารนะครับ เรามาดูขั้นตอนการสมัครนะครับว่ามันมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับให้ดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เข้าแอป mymo นะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับกดตรงที่เมนูสินเชื่อ จากนั้นให้เราสังเกตดูป้ายแบนเนอร์นะครับที่เขียนไว้ว่าสินเชื่อประชาชนต้อนรับเปิดเทอมนะครับให้คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ อ่านรายละเอียดเกี่ยวกับสินเชื่อให้เข้าใจนะครับแล้วก็กดเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อดูรายละเอียดจากนั้นให้กดปุ่มสมัครได้เลยนะครับ กรอกรายละเอียดข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็กดถัดไป จากนั้นให้เราอ่านรายละเอียดให้เข้าใจนะครับและกดให้ความยินยอมแต่ละข้อนะครับแล้วกดถัดไป กรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนของเรานะครับแล้วกดถัดไป ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะครับแล้วกดถัดไป กดยืนยันข้อมูลถูกต้องเพื่อยืนยันข้อมูลการสมัครสินเชื่อนะครับ กดเลือกวงเงินกู้ที่ต้องการจะขอนะครับวงเงินสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทให้เรากดเลือกได้เลยนะครับแล้วก็กดถัดไป แสดงรายละเอียดสินเชื่อแล้วกดถัดไป อ่านรายละเอียดข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆให้เข้าใจนะครับแล้วกดยินยอมให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดยอมรับ อ่านรายละเอียดความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลแล้วกดยินยอมนะครับ กดยืนยันเพื่อยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลเครดิต กดถัดไปเพื่อรับรหัส โอ ที พี จากนั้นนะครับให้เรากรอกรหัส โอ ที พี นะครับที่ทางธนาคารส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ตามเบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไว้กับธนาคารนะครับแล้วกดถัดไป อ่านรายละเอียดความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลนะครับแล้วกดถัดไปได้เลยนะครับสมัครสินเชื่อสำเร็จ จากนั้นนะครับธนาคารจะพิจารณานะครับแจ้งผลการขอสินเชื่อภายในสามวันนะครับผ่าน เอส เอ็ม เอส และแอป mymo นะครับ เมื่อสินเชื่อของเรานะครับผ่านการอนุมัติเบื้องต้นแล้วนะครับจะมีการแจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส และแอป mymo นะครับ จากนั้นนะครับเราต้องกลับมาทำสัญญาผ่านแอป mymo นะครับโดยกดเข้าไปที่ เมนูสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดถัดไป อ่านรายละเอียดสินเชื่อแล้วกดถัดไป อ่านรายละเอียดสัญญากู้ยืมแล้วกดยอมรับนะครับ จากนั้นให้เราใส่รหัสผ่านแอป mymo นะครับเพื่อยืนยันการขอสินเชื่อนะครับแล้วกดถัดไป กดถัดไปเพื่อรับ โอ ที พี อีกครั้งหนึ่งนะครับ กรอกรหัส โอ ที พี ที่ทางธนาคารส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส แล้วกดถัดไปนะครับ ทำสัญญาสินเชื่อสำเร็จกดเสร็จสิ้น เมื่อเราทำสัญญาเสร็จแล้วนะครับจะมีการแจ้งเตือนโอนเงินเข้าบัญชีออมสินของเรานะครับเราก็สามารถถอนเงินออกมาใช้ได้เลยนะครับเราสามารถดูรายละเอียดสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมได้นะครับที่เมนูบัญชีนะครับตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับเราก็จะเห็นเมนูสินเชื่อต่างๆนะครับที่ มีอยู่นะครับเราก็สามารถกดดูรายละเอียดได้เลยนะครับง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการ กู้เงินนะครับก็ลองเอาไปทำดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Cyber Channel นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับหากใครมีข้อสงสัยนะครับให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวทางแอดมินนะครับจะเข้ามาตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่ท่านสงสัยนะครับสวัสดีครับ